เจ็บเจ็บไอ้รองช้ำตรงนี้นะเวลาเจ็บเนี่ยเดินเดินตื่นมาเช้าย่ำลงไปก้าวแรกก็เจ็บเลย เดินเดินไปก็จะค่อยๆเบาลงนะแต่ว่าเวลานั่งนานๆเดินเข้าไปย่ำปุ๊บก็จะเจ็บออกฝ่าเท้าเลยนะซึ่งไอ้สาเหตุตรงเนี้ยมันเกิดจากอะไรก็คือเกิดจากว่าหนึ่งเนี่ยคือมันมีการอักเสบหรือว่ามีการฉีกขาดของพังผืดฝ่าเท้าตรงนี้ มันเกิดจากอะไรบ้างหนึ่งยืนนานๆ สองน้ำหนักเยอะ นะยืนนานๆกับน้ำหนักเยอะเนี่ยแล้วก็อันที่สามคือรองเท้าที่มันไม่มันไม่นิ่มอ่ะเพราะฉะนั้นพอย่ำไปนานๆปุ๊บเนี่ยมันทำให้ชั้นไขมันนี่บางลง และมีการอักเสบของพังผืดฝ่าเท้าตรงนี้แล้วเกิดอักเสบพวกนี้ใช้เวลารักษานานนะเจ็ดแปดเดือนเลยนะ การรักษาประกอบด้วยสามเรื่องหนึ่งก็คือฉีดยาลดอักเสบตรงนี้ อันที่สองคือทานยา อันที่สามคือปรับพฤติกรรม พฤติกรรมที่ต้องปรับเลยหนึ่งก็คือต้องไปลดน้ำหนัก สองก็คือไปซื้อรองเท้าที่นุ่มๆมาใส่ เช่นรองเท้าที่เป็น memory foam หรือว่าเดินในบ้านก็ต้องใส่รองเท้า อันที่สามฝึกบริหารให้ยืด ก็คือกระดกข้อเท้าวางนี้แล้วโน้มตัวไปด้านหน้า